ลูกศิษย์ออกโรงป้อง ครูอ้อยเข็มทิศชีวิต แห่คอมเมนต์สนั่นสาปคนอกตัญญูลืมบุญคุณ หลังเกิดดราม่าร้อนเข็มทิศทำชีวิตพัง กลายเป็นเรื่องราวดราม่าหลังจากที่ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติได้มาเปิดใจในรายการแฉ ว่าเคยหลงผิดเชื่อลัทธิจนสูญเสียทุกอย่างเงินเก็บหนึ่งร้อยล้านก็หมดแถมยังเป็นหนี้ห้าสิบล้าน ทำให้หลายคนโยงไปถึงครูอ้อยธิตินาถ ณ พัทลุงหรือครูอ้อยเข็มทิศชีวิตซึ่งต่อมาทางด้านครูอ้อย ได้ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าสิ่งที่อาตุ๋ยพูดนั้นไม่เป็นความจริง ครูไม่เคยรับเงินจากอาตุ๋ยแม้แต่บาทเดียวชีวิตนี้มีแต่ให้และจะฟ้องเพจปลอมที่ปล่อยข่าวเท็จว่าครูอ้อยถูกออกหมายจับ นอกจากนี้ครูอ้อยเข็มทิศชีวิตยังได้เปิดใจกับบอยวันบันเทิงโดยระบุว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องซึ่งแยกเป็นสองส่วนก็คือกระบวนการหนึ่ง คนที่ปลอมแปลงเพจปลอมให้ความเท็จและในเพจสื่อที่รับรู้ก็อีกส่วนหนึ่ง ถามว่าครูจะฟ้องอาตุ๋ยไหมถ้าข้อกฎหมายเข้าถึงแล้วฟ้องแน่นอนถามว่าเราจบกันไม่สวยใช่ไหม ครูจบกับอาตุ๋ยสวยมาเจ็ดปีแล้วครูไม่เคยพูดถึงอาตุ๋ยเลยตลอดเจ็ดปีแต่ที่ผ่านมาตุ๋ยไปออกรายการไหนก็พูดถึงแล้วมันเป็นหน้าที่ของครูในการให้ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ว่าจะเป็นดาราแล้วนินทาใครก็ได้มันจะต้องมีความยุติธรรม ในสิ่งที่ตนชี้แจงไม่ได้ตำหนิอะไรอาตุ๋ยเลยแม้แต่คำเดียว ข้อเท็จจริงในมุมของครูอ้อยไม่เคยได้รับเงินจากอาตุ๋ยร้อยล้านหรือแม้กระทั่งบาทเดียวก็ไม่เคย ครูอ้อยไม่เคยให้ใครเลี้ยงข้าวไม่รับเงินจากอาตุ๋ยหน้าที่ของความเป็นครูทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เมื่อเขาดีแล้วเราไปตักเตือนว่ากล่าวเขาแล้วเขาโกรธหรืออาจจะเป็นที่เราปวดหัว ครูก็มีสิทธิ์ที่จะพอแล้วขออนุญาตไม่ดูแลแล้วครูก็ไม่เคยออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับใครเลย สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้คือคนบอกเลิกไม่เคยเป็นคนที่ออกมาตีโพยตีพาย ครูอ้อยขอมีชีวิตอยู่เงียบๆถ้าอยากจะขายของขายครีมขายอะไรไม่ต้องมาอ้างชื่อครูอ้อยเพื่อพื้นที่ในสอ เหลือก็ได้ไม่ได้ทวงบุญคุณที่เรียนฟรีกินฟรีได้ดีไปเจ็ดปีไปอยู่เป็นของตัวเองถ้าเจ๊งมา หมดเรื่องราวมาในชีวิตหมดเงินหมดทองชีวิตวิบัติก็ไม่ต้องมาอาศัยครูอ้อยเพื่อพื้นที่สื่อไม่ว่าใคร ครูขอร้อง อย่างไรก็ตามเหล่าบรรดาทางลูกศิษย์ของครูอ้อยก็ได้มาคอมเมนต์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เข็มทิศชีวิต ทิตินาถณพัทลุงสาปคอนอกตัญญูลืมบุญคุณโดยระบุว่าหนี้ห้าสิบล้านคือหนี้ที่ตัวเองก่อเอง ซื้อคอนโดอยู่เองหรือเปล่าคะพอดีอยู่คอนโดเดียวกันเจอกันแต่ชั้น บี หนึ่ง เอ๊ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้แต่คิดแล้วก็สงสัยถ้าเป็นหนี้จริงเดือดร้อนจริงถึงกับต้องมาออกสื่อทั่วประเทศมีคอนโดห้าสิบ ล้านจริงคำแนะนำแรกควรขายคอนโดห้าสิบล้านที่เราซื้อเองอยู่เองมาหลายปีทิ้งไปมาอยู่คอน โดที่เหมาะสมกับฐานะเรานะคะแล้วเก็บเงินสดสำรองไว้ที่ตัวค่ะ ครูอ้อยเป็นครูคนแรกๆเลยค่ะที่หนูมาเรียนด้วยเคยซื้อหนังสือและเข้าร่วมสัมมนาโดยซื้อบัตรจากไทย ติ๊กเก็ตครั้งเดียวจำได้ว่าที่ครูสอนในสัมมนาคือการปลดล็อกตัวเอง เรายังไม่ได้ตื่นรู้และเข้าใจทันทีในตอนนั้นหรอกค่ะอาจเพราะไม่เข้าใจมึนๆงงๆใช้เวลาอยู่ค่ะแต่ว่าพอเรียนรู้จากตอนนั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นมันก็เป็น ก้าวต่อต่อไปที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเราถึงเริ่มกลับเข้ามาในตัวเองทำความเข้าใจตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆขอบคุณครูอ้อยนะคะที่สอนสิ่งดีๆมาโดยตลอดบางทีเครียดนอนไม่หลับใจก็ผ่อนคลายและมีความสุขขอบคุณมากนะคะแผนการโปรโมทสินค้าเชื่อครูอ้อยค่ะดิฉันคือคนหนึ่งที่ดูคอร์สสอนออนไลน์จากครูอ้อยโดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ครูอ้อยทำให้ดิฉันมีแรงบันดาลใจและแรงผลักดันให้ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จทางการเงินพอสมควร กราบขอบพระคุณครูอ้อยที่ให้ความรู้คำแนะนำดีๆนะคะ ยังคงติดตามผลงานครูอ้อยเสมอค่ะรักครูอ้อยค่ะ